ตะกี้ ik หาก้อนข่อยชิมาเจอกับเล่าฮะเหล้า <Tá, S 1> มาจะ <t chat> สื่อผาบัตชิมาเฮ็ดตูบเล้านี่แหละมาจะบานพัวใม่ไม่แบบพัวปะพัวตีแล้วเขาไล่แล้วมาพี่แลาวเาเจอกับข่อยอยู่กลางทางเราข่อยถามว่าสีไปไซแล้วเราตอบว่าเปาะตะเต้จ้วนเราว่าเราชิมาบานนี่แหละเราข่อยถามว่าไปว่าไปน้องข่อยบอกข่อยชิไปซงบันนี้ข่อยขึ้นรถขึ้นรถมาแล้วข่อยก็เลยว่าอยากเจอเฮือนเล่าพอนามานามามาเจอเฮือนเล่าแล้วก็อีต้เล่าเป็นอกเลยเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญพันช่วยเป็นอกเลยช่วยเหลืองดินแน่เป็นอกเลย เรื่องดินเพื่อนแล้วก็ช่วยช่วยเรื่องอันเรื่องไม้แน่แล้วก็หายบิลเล่เอาเข่าเอายังไม้เล้าแต่พุ่นแล้วเป็นอ้องเลยแล้วก็บางคนก็นหายเอาเสื้อผาอ้าเอายังมาหายน่องเป็นอ้องเลยเจ้ามากาดยังไงจะนั่งหนี่บอกจะขึ้นนอนนี่เออเจะขึ้นนอนนี้ <c ười> บอกวัในใดกันจะขึ้นนอนแบบใดเอาขึ้นตรงนู้ดขึ้นตรงนู้ดขึ้นนอนแบบใด <c ười> ขึ้นนอนแบบนี้นนเลยอ๋อโอเคอ้โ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 อ้ เอหน้าทักเสด็จนี่อืมนกขอบใจพันก่อนขอบใจด้อเอ้าวบายไปเนี่ยบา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 ย กาบสบายดีนะบ้านอาเชาพอลุงแม่ป่าเบิด์ชุกหูสักคนมาชมมองชมบอนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้วิลี่กัมาเฮือนเอ่ยไปล้านพี่น้องเอลยเนาะจะมาให้ทางเหมาะไปทางพ่อบ้านพี่น้องเอลยเพิ่นเฮ็ดเฮือนเคยไปล้านวิลี่ก็มาคุยราคากันะกนะครับทางอันนะในบ้าน,พนเนพิ่นจดแต้มนะพี่น้องมาเพราะว่ามันเข่ายามพนพี่น้องเลยต้นเล่าเบิ่งหน,น้าเราอยู่เบื้เราอยู่พี่น้องเอย เอาไปลานคอยออกินข้าวแล้วบอกินจ้าน่ะสบายดีพี่น้องแน่หนิสบายดีเออกินแล้วบ่ขา้าวกินกินแล้วอือช่างกระซิบนี่เขาบริลากบ่บริลเชียบอบ่เบิร <laughs> ์นไปยืนเติร์ไอ้เด้พี่น้องไอ้ใหม่ตอกขอกตากระทั่งพอวานเพิ่งจะได้จดแต้มเป็นที่เรียบร้อยเลยมีแต่ว่า ชีขอบเพิ่นนั่นแลบอนสิตั้งจะว่าบอนได้เหมาะพอบานอยู่นี้บ่นั่นตัดกับถามมันยากนี่ๆๆเขาแปลงถามมาแแม่นแม่นเจ้าเขาว่าอยู่นี่หันเหมาะอยู่อยู่นี่นี่ๆมานี่หันเอเตือนเอ้ยตะตะุกนเตือน้กาวเลหน้ากว่าอืยเจ้าาขยายทางมานตะเปะนี่อ้ายอคันนบ่ลุเียกนี่วลุเีย มีแต่ประมาณนี้เออนี่มันจะอยู่ประมาณนี้พี่น้องอยขันกิออนทูก็บ่กกนนังกัดเออโดนอันตัดละเออนี่แหละไม่กับพี่น้องเลยนี่เบื้องเราขึ้นไปใส่นั่นเลก็ยังมันหักทับข้อล้วก็บผ้แห้งได้พี่น้องเลยแบบเพื่อนมีแต่คืออันบ้างเด้อขออนุญาตน้ำหน่อยนึงคือวันนี้พี่น้องแบบเพื่อนนี่จะประมาณนี้แลนอ่อนขอเตือนะครับนี่ S <S <S <Stop S 2> หนา,หนาได้หน่หนาแต่ได้วางันเงาแต่มงนันนี้แบบเพื่อนมันมันคือว่าแตมงหันนี่คือตนววนันี่เซียไว้อลนี่เด็เด็อเด็ดเดเดนี่ีพี่นอ้อง แบบเพื่อนเรามันชีเป็นประมาณนี้พี่น้องเลยแนของ่ไม่้านเนาะอ่ามันชีมีนี่แซวแซาแล้วก็ต,ตัวนี้ชิเลก็ออกมาแล้วก็ตัวนี้มันชีเลออกมาเป็นเกยตัวนี้อ่าเป็นช่องเกยก็คือช่องปกติกับบ้านห้าก็เห็ดแบบนี้นะะานะงพวันเนาะงามบอกงาม <laughs> ขอบใจนาะขอบใจพ่นหน่เนาะขอบใจขอบใจเนาะขอบใจเนาะ น้องเอ้ยขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนนะไม่ต้องว่าแกบุญอ่าให้ทางผูวบวานเพื่อนเห็ดตัวนอกเพื่นจัดแจงเดี๋ยวเพื่อนจะไปหาคนมาเห็ดพี่น้องเลยแล้วก็เครื่องทองอะไรบ่พอเนี่ยเขาจะซื้อซื้อมาให้เพื่อนเติมอีกไม่ต้ว่าเพื่อนเห็ดนี่ตะปูนี่เขาซื้อมาครบบแล้วตะปูเออครบเอตะปูตอกสังกะสีก็มีเบอะไรอยู่นี่มีเบ่นละนี่นี่ไม่ว่าครบบแล้วแล้วก็สังกะสีก็ครบแล้ว มีเตว่าทางในบ้านเพิ่นสีหาทางเห็ดเลยพี่น้องเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเล้จักสิบมาเจาะด้านล่างมีเตว่าบอลได้ตัวได้เจ้าว่ามาะแหละเจ้าตั้งแท้รถพอบาเนยโดนแทงโดนแแม่นเลยตัวนี้กับตูบเล่านี่กับขั้นอนาออกกับมา่งอกตัวนี้ไม่แป้นมันกับสิบประมาณนี้ไม่แป้นนี่มันหาเม็ดมาได้หน่ขันตัวใดมันเลือเอกก็ตัดออกก็ได้ไม่ไม่ไม่เส้นนี้มันเป็นไม่หาเม็ดไปเลยบอก ไม่เซนนี่มันหาเมตดหรือซีเมตดวันี้ซีเมตดบอกซีเมตดนี่เราเราได้ต่อตัวลังค่ามันนั่นเนาะเว่าเป็นปูนหาเมตรเป็นปูนหาเม็ดซีเมตรแสดงว่าอ่าในโต๊ะเฮือนนี่เฮาเฮาได้ต่อใหม่เหรอต่อต่อฮื่นครัวนั้นเออต่อตัวฮือนครัวเนาะ วนคัวนั่นคือนั่นนั่นคั่วนั่นวันนอนพอดีพอดีเนาะต่อคนคัวนั้นบมู่เงนหม้อหอนอืมเพราะว่าไม่เนี่ยเขาไล่มาเพื่อยังไงเดี๋ยวพอบานดิไม่นี่ยมิแต่ใส่ไม่หาคุณซิบไปเลยด้เพราะว่าเฮือนมันเฮือนหน่อยเดียวถ้านว่าเฮือนใหญ่เราจังใส่หาคุณซิบหานะตัวนี้มันเป็นเฮือนหน่อยแล้วใส่หาคุณซิบไปเลยพอดีเนาะเพราะว่าเนาะหาคุณซิบกันเนาะมันกะปุ้ย บริแนอยได้พี่น้องเลยบางคนทำด้กนกับเสาแมน่นแหละพอดีชมส่วนกับเสาเดี๋ยวตัวตีวตนเสาเนี่ยคอยซื้อขึ้นมาน้ำลังเด้อมนแต่ว่าเพิ่นตั้งเฮือนขึ้่นยังแหละตัวตีนเสาวพวกเนี่ยอยากให้สูงต่ำทำไรเลยคอยมาใส่น้ำลังก็ได้พี่น้องเลยเฮากิ๊กมากิ๊กขึ้นแล้วใส่น้ำลังก็ได้ตัวตีนเสามีแต่ว่าเดี๋ยวหอดได้มือได้ย่ามเลยมีแต่ว่าเหมาะไปทางในบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นคนขว้าหาคนมาเห็ดเติมพี่น้องเลย คอยกะลงเมื่อนี้อีกว่านเกามือชิบมือเพื่อใล้สิริขึ้นมาจอบขั้นแม่นว่าตัวใดบ่บ่พ่อบท่ทวงบ่ท่านนะอ่าตัวใดที่ว่ามันขาดนะเจะ้าจะเอาใส่กรอนก็ได้เดี๋ยวเขามาแล้วเขาจังไรให้เจ้าก็ได้พอบนันเฮ้ยอะไรพี่น,องงน้องเลยเนาะอ่าไม่กะต,ตัวนี้หัน่นใส่สไตล์เดียวกันเลยพี่น้องเลยไม้แป้นนี่น้ำพาน้ำนี่เพื่ห้สิทธิ์เดี๋ยวลงมาเบิร์ตเลยพี่น้องเลย น้อเพื่อสิได้ยใหม่ของเรานี่ยากเลยช่างใหม่เพื่อกระจเชี่ยวใหม่เป็นเดือนพอดีหยากเลยยากพี่น้องเลยใหม่อยู่อยู่นี่นะฮะหยากเพื่อสั่งมาสิได้เพราะแห้งอันนี้ก็บอกต้นดุลนึงได้นี่ไปช่างกระจ้านะพี่น้องเลยอ่ะเป็น้องเลยเนาะทางบิลลิก็ได้คุยกับทางพ่อบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มิเตว่าเหมาะไปทางในบ้านเพิ่นเห็ดพี่น้องเลยเาทางในบ้านเพิ่นกะสีห้าทางมาเห็ดพี่น้องเลยราคาเรื่องราคากะวา่าว่ากันไหวเนิ่นๆแล้วเลยแต่ว่ายังบ่ทันได้ลงโตัวคักเพราะว่าทางในบ้านเพิ่นกะตั้งอยากสวยนั่นะพี่น้องเลยคือทางในบ้านเพิ่นยอมรับได้เพิ่นเพิ่นดีได้เพิ่นกะตั้งอยากสวย,ยใบลานนั่เจ้าชิได้เฮือนอยู่เลยได้จะได้เฮือนงามเลยเด้อน้องขอบใจพี่แน่ขอบใจได้ใจใจนะใจน่าไอ้บิลลี่ก็ดีใจสำหรเราเนาะ แต่ว่าเรื่องเฮือนนี่มีผู้ใหญ่บมาช่วยคาช่างเข้ามาแล้วเป็นน้องเลยเนาะอ่าแต่ว่าเรื่องอ่าย่างอื่นเป็นน้องเลยอ่าเรื่องย่างอื่นคือว่าเสื้อผ้าหน้าแพนี่วิลลี่ก็เอาให้เราตลอดคือไอ้ไปรานี่สินก็โตู้เขาจะเอาให้ชุดก่อนเลยๆน่ะไปใช้หมดเลยสินหมดแล้วดูอีใช่ใช่ใช่มีตัวขอยเอามาหายชุดก่อนนี่หมดแล้วฮะมีน้ำหมดแล้วมีเออเชื่อไว้เต็มกุ้งเต็มเลยหมดมดนะครักจ๋า อีอ้ายมุเปล่าัวอีติบ้คือคือบิลเลีนี่เต็มมาชอยอ่าคือข้าทังคอยนี่เจคบอกเรานึงหด้มีคนแปลภาษาพี่นอไยคือทางขอยนี้กะอ่าขึ้นมาเมื่อนี้เี่นหอไงเพราะว่าขึ้นมาสวงเสานี่กะบโบเจอกันกับซางพี่นอไงเจอกับทั่งพอบ้านขอยุ่มเงื่อน ก็ได้มาช่วงแรงๆอีกพี่น้องเลยจังได้เจอได้พบกับเพิ่นเลยก็มีแต่ว่าบิลลี่เอาเบอร์โทรไว้แล้วมีแต่ว่าตัวใดที่ว่าอ่าเป็นนายใดนำบิลลี่กับิโท้คุยกับทั้งในบ้านตื่มพี่น้องเลยเพราะว่าเอาเบอร์โทรแลกเปลี่ยนกันแล้วแล้วก็ในส่วนที่ว่าเพื่อนเพื่อนเนาะถ้าว่าตัวใดขาดเคินบ่พอแล้วก็เดี๋ยวเขาคุยกันกับเพิ่นน้ำหลังพี่น้องเลยแต่ว่าตอนนี้หันในบ้านเพิ่นก็จยกช่วยแล้วเพิ่นก็สิหาสางนะเพิ่นก็สิไปล่มกับช่างกับยังมาก่อนแล้วเพิ่นเก็เนนี่้ลาก่อน เวล่าถ้ามาใหกง่ายบอกระบบตันมาซีง่ายเป็นองออค์ไปสร้ใหม่ซ้ำตกเราเพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะพี่น้องค์เลยอยู่คนเดียว,วเรากเซาแบบนีแล้วก็น่าจะมีเกยของใหม่อีกนินึงอ่าพี่น้องค์เลยเพราะเราได้อยู่แล้วก็น่าจะใส่ประตูประตงังใส่กระจกกระเจเอยเฮ็ดให้เราขัดแนยเป็นองค์เลยแต่ว่าอยู่นี่หันมันมันยากจากังนึงเดอรบิลลี่ต,ต้องแจงแ้งไปก่อนว่าช่วงนี้มันสีเขา่าช่วงยาำฝนแหละถ้าเกิดว่าฝนตกลิ้นตกลิ้นลงมาเรื่อยๆนี่ ข่อยภูเขามาบานนี่ฮะเขามาหยากเพราะว่าคนทางมันเปื่อนมันเปียกแลยรดมาอะไยยันลถข้าพี่น้องเลยก็อาจจะขันแม่นว่าเขาย่ำพนุนก็นอาจจะมายากกันแหละพี่น้องบิลี่ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนได้เยี่ยมันบ็คืออยู่ติดทางไงได้เแบบเขามาปุ๊บแล้วเขามหอดปุ๊บรดอันนี้ทางมันก็ยากแน่พี่น้องเลยแต่ตอนนี้ทางยังไม่ยากแต่ถ้าฝนตกมาทางหยกักในเวลาเนาะอขอกล้ยย่องเจ้านี่มาเด้อเด้อประเียดเฮือนชยลยเด้อ แมเจ้าม่นไฟใส่เบิดมันทาเฟืองนี่มันไปใส่เบ็ดมีไฟคัะผัดยินหูเยลมันผัดไปเบิร์ต่อเหั้นผัดกี่ไฟมันก็เคลือนี่ก็เคลือนี่มันนี้ไปใช้ละเรแม่เจ้านะมันนี้ไปใช้ผ้ากระต้ผ้ากระผ้ะแล้วนี่เมื่อเราดึงมาดังไพ่เบิร์ตเราไปจะพิ non เอ้ยอันไหนนี่ต่ออันดูตะแบบอันเจ้าทางออกอีกเด้อเท่านี้เด้อเยิ่งบอกเจ้าทางออกอีกเด้อ อพี่น้องเอ้ยเอนี่มันมีมากเอ้ยไปลานทานจะบอกว่าคนกเราภาษาเข้าใจกันเลยแถวนี้จะทางออกอีกเด้อเขาเสียดเฮือนเจ้าเด้อเออพี่น้องเอ้ยเราก็มามาชุดก่อนกับการนอนอยู่นี่อันนี้กับขั้นเพิ่นเห็ดกับบดลน้อพี่น้องขั้นมาพผวานบัญหาสร้างได้เพิ่นเห็ดกับบวกเกินทิศหนึ่งน่าจะแล้วประมาณทิศหนึ่งพี่น้องเอ้ยน่าจะแล้วเงินเอ๋ยไปลานนี่ เงาเนื้อเวลานี่จะตั้งขึ้นเป็นครงลาง่าคา้าม่แล้วก็มุ่งพากระแตะปเป็นของไอเอาแบบเรียบง่ายแล้วก็ตูบตัตตวเก่านี่มันละมากออกเนะเาะอืออืออือเป็น้องไอเพราะว่า,าชุดน้ำทางพระว่านเพิ่อนเนาะบิลิกะถือว่าเหมาะไปเพิ่นเป็นคนเบิง่งแง่เลยเวลาเติมเนาะในเวลาที่ว่าฉุกนี่เท่าตัวใมาเนาะเท่าตัวประมาณว่าสิบเราได้ตลอดเวล,ลาเลยกำหมอกในทางๆๆเพื่นเบิ่งน้ำพี่น้องเอคือทางพระว่านเพิ่นก็ดีอยู่ เพิ่นก็ตั้งอยากช่วยอะไรพี่น้องเอ้ยเรื่องราค,คุ้งราคากัเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายมีแต่ว่าเดี๋ยวหาช้างช่วยแหละจ,จังโทรเว้ากันนําหลังพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าไม่เครื่องของนี่หาเบิ่งเดอ้เออย่ายให้มันเสีย,เ,ยเดอ้อเด้ออืเพี่น้องเอ้ยอีหยังเครื่องเจ้าเจ้าคือปะกระจายก,กระจายนั่นน่ะเอไ้ไรนนะึงก<ห>็คือบ่เก็บไว้แน่เสื้อเจอ้านี่นี่ๆี่กระปะไว้นั่นเก็บเก็บรวมกันเด้อเออเรื่อนเจาะต้องเป่าอืมอๆๆๆเออ เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่อันนั้นรวมกันมือก้อนเนี่บิลลี่ขึ้นมาซื้อแผ่นสังกะสีมามพี่น,อน,น้องเอ้ยแล้วก็เรื่องค่าสร้างบุพพเนาะบิลลี่ก็ได้บอกทางผู้ใหญ่าจะบุญไปนอนในคลิปมาเอ้ยไปล่านนี่เฮือนเพิ่นนะ่ะเครื่องครบแล้วแต่บ่มีแต่ค่าสร้างกับผ้าผ้ากระแตะแต่ทางผู้ใหญ่าจะบุญเพิ่นก็ช่วยเข้ามาเนาะบิลลี่ก็ซาเถอะพี่น้องเอ้ยย่อมือโนบนำพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงให้เพิ่นอ่าให้ให้ได้โชคมันกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือบิลลี่นี่กับมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยกระเป๋ามาแน่ ว่าพีลีกะ่ะอยากให้ของเกิดไวลัสน,นี่มันแหลวก่อนของเราเนีนนนะ่เป็นยังคือว่าดนเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแต่ละส่วนแต่ะละส่วนเนาะคือทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยแต่ก่อนนี่เพิ่นช่วยเรื่องเสาพอพินพพ่นช่วยเสาปึ๊บแล้วเพิ่นช่วยเรื่องไม้พอชว่ชวยเรื่องไม้แล้วทางหมดรอ,อบสิไดพื้นมาแล้วก็ซื้อพังกระสีสสกระตับปูนมะาคือตอนนี้มีผู้ใหญ่พันช่วยอนะ่าเรื่องสร้างมาแจกผู้ใหญ่พันช่วยน้าช่วย เราช่วยยังเล่าคอนน่อยกๆตั้งเงินไปด้วยคือทางเล้างเนาะพี่ลีก็ขอยก็ดีใจนำ้ำพราวได้พี่น้องก็รีก็ดีใจนำ้ำเราเพราะว่าขอยอยากให้เราได้เราก็แบบถ้าแมนว่าพี้ให้ช่วยนี่เราสชอยู่จังไหนพี่น้องเลยชีวิตเนาะผู้หญิงคนหนึ่งนะนะคือจะว่าพี่น้องกับ่เอาพี่น้องกับกบุคอยเบิ่งแง่จะมีแต่โตเราผู้เดียวเนี่ยประเด็วน,นะนว่า เบิ้งในเฮือนเราพี่น้องเไปทางเฮือนเราก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละนี่สภาพเฮือนก็นภผุพังๆเสาหนี่ก็เสาแดงนั่นเนตัวเง้ยปาอยู่นอกรบนเตือนกัาปาอยู่บนมีแต่ว่าเดียวพบานเป็นฉีคนกลัวเองน้องี่น้องเนาะดินตัวนี้กับปู้ยใหญ่ใจบุญมาช่วยัลไปล่างจะบุ้มีสินดีๆใส่ปอฮะสินนี่เช่นไรก็คือมันไอเชนเอ้ยกิอ่างกระจา มีบ่คือว่าสินมันห้อยู่เจ้าห้ยใคจังมันเลยบ่มีัดหมดเห็ดหมดกว่ากัดเห็ดอืมจะไม่ตัดไม่เบิรนแล้วไม่เบิรนไม่ย้อนมากัดฮะไม่ยม้อนมากัดเปีย่ยงวะไม่ย้อนมาชอยกัดเออทำในจอหน้ะกัดเล้ววิ่งก็ตัดอันหนวดคือวิ่งจุ่ยย้อนอันฉันออฉันโปรหันปปภาษาเลียวนะภาษาเลีวยวนี่ภาาเลียวบ่บ่าหูความลาบเลยเลยบ่าหูเออ เกือบบุหรไปเฮ็ดเบียกบ่เฮ oh, ็ดเบียกไงไหนวันไหนวันเผ็ดมีว like ันที่ดีเ like ฮ็ดเบียกค่ะจับกล้องดูด huh? ิเจ้าามีวันที่ดีอีกป่พี่มาเจ้าเฮ็ดเบียกมีวันที่ดีวันที่กิมมาร์ชำพนักงานนี่ได้มีวันที่ได้พี่น้องเลยเบียกมาเจอวันวันเช้าฮะพี่เขาเจ้าบริจ้างบ่คุดมั่นนะจ้างอยู่บ่ป้องจ้างอยู่บ่เขาบริจ้างคุดมั่นบ่จัง มันเออเขาแจ้งจองมือก่อนเขาให้เจ้าจากพันก 200, ีดเคยนำมาตัา้งไงนำมาตาั้งไงบ่นเท่าไรบวไปตั้งไงพอนตั้งไงห้าสิาบบอกหา้าสิบกอนไหนบนท่อ,อ <c oughs> บบนปลุกเท่าไรวะเฮ็ดไห่กิก็มีปลุกเออปลุกเอกเอบวกไหนเบนเตรียบตะหนังเปลือกในละอีประจา่า นาปกนี่เอ้ยแม่ลายแม่อิม่มท,ทำลายเอลานเอลานใครทำลายแม่อิ่มทำลายอ่อนอันชายเด็ดกวกนะุ่บหนะถึงลายแลย้วน,นำมาฟอกกินปลุกจะต้มมีกินบะตะแลงป้องเจ้ารรบ่านาว,บวนะาบ่เจ้าน่ะชะแงดบอ่อใหม่นะ่ะช่างแอดบอ่ มันนงยิ่งมันในนี้ใช่เือบแกรบเลยใชเือบแบบมันต้อเชื่อนี่จ้บรเลณเจ้าซักไงเด้อนี่เออใบลานจ้าซักเชื่อนี่เด้อคือชาเรากรดไรพี่น้องในตัวเล่ากับคนคือพี่น้องหูแหละอันนั้นรักหัวประตอนพูกดเห็ดนะเจ้าบอกรักนีเอ้เห็ดเนียอ้ไหนเออเห็ดเนี่เลยเด้อเห็ดเนี่ยยังหูจางเห็ดรักหัวอยู่เลยหาเหทดใบเต่ากิ้วเจอก่ง แต่แกงเนี่อเนื้อบ่ายเนื้อฮอนกี่อืมอืมอืมเห็ดเราหัวเนี้ยเลยเด้อเออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกระทั่งเอ้อไปล่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยกอมีข่าวดีแล้วพี่น้องเออจีดาย้เงินอยู่แล้วเนาะอ่าในโฮมโฮมโฮมมาจนได้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเท้าแล้วก็ช่วยเรื่องอ่าข่าวเรื่องน้ำแน่แต่ก่อนนี่ก็ข่าวกินแล้วก็นมัดเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่าวละมัดตัวคอยหายชุดก่อนนี่ยมัดแล้วมมัด เป็นหรอไงข่าวกินเราก็มดเลยอยูรอดมีข่าวอยู่เดียวมเลยจะเอาให้เราเป็นหรอไงมีอจะคอยเอาให้ยังยังจะแก๊สขนมเรากำลังด้กินนะยังจะได้ขนมยแงทบก่าังกินจะเอาปกินรดเทสบอว่ากำลกินจะเอาไปกินรอขนอ่าลังกนะอไกรอดมกิเทสอ่ากักอาไปกินิอกว่นจะเากินรดกเอ่าลันีเากดสาังกนจะเอานอนน่างเอานอดขนนเอกว่ะ ผู้บ่าวมานอนน้ำเจ้าวได้จะหน่อยได้ระวังได้เด้อบ่าวเด้อผู้บ่าวเด้อบ่าวบ่าวผัวเด้อเอฮลี่ได้ห้ามเอาผัวห้ามมีอาจวยเด้อคันบ่ผัวคันไอ้ละกระยะที่วิชายคล้ายเฮย์บอยอีดบอยเอาเด้อบอกละไว้พี่น้องเลยม่วยเราเอาผัวอย่าเราเอาผัวมีตนเล่าจะน่ามากเขามาคุมเพลงเราอีกพี่น้องเลยชื่อไว้เด้อบ่ต้องเอาเด้อเอออืพี่น้องเลย เราก็คินหอดลูกเล <ITA> ่าเห็นชาวบ้านก็จะว่าตลอดว่าตื่นห้าลูกตลอดตูกช mm ้อยลูกเชียรยังของเร่าอะไรซื้อ hmm. ล yeah, ูกเลาคินหอดฮือฮือหไกลลึกพย์อันกี่เบอร์จงเปยปัว hmm. บ <opposite. S 3> ุ้มพาปัว huh. อ we ันบอร์พยะเลยกันไหนบุลือจริงปัวบุมเปยเชียนกระชอยคือหือกี่เบอร์เอนหลงไหลเออหลงลีกี่เบอร์บ้าปัวเปย์ก็เนี่ยเออเปยเลย สามขดพี่น้องกี่น้องคือกุ๊กกี่ไอ่จื่อบ่อชื่อคอยนี่เ้าชื่อชื่อคอยบอกจื้อชื่อชื่อคอยนี่อันนี้เด้อันนี้กี่อ้าวชื่อยังอันนี่ะบิลลีก็อืมมีมีสองชื่อเด้อมีโอเล่มีป้องโอเล่แล้วก็ป้องอันนี้ชื่อยังนี่โอเล่มีป้องเออเอออันนี้ชื่อยังอันนี้อันนี้ ตก็นอ่งหัเล็กหแมนหัแมนเลื่อนอะปองกันนี่นะอะปองเอออะปองอะปองกับคนบ้านเจ้านี่แหละอะปองกันเออจี่องเลยเออขอบใจนะอ่อนอยู่ดีไม่แห้งออนตลาดพอดภัยอูจจาขอบใจเะไรพี่น้องเอ้ยออนเปาะตะกังจูตะงอยอ่อนเหยียงจุ้ยนี่ใหญ่ไปใหญ่เจอะใหญ่หมดเยเด้อพี่น้องเลยสิเล่าประวัติเล่าให้ยพังหน่อยหนึ่งเนาะไปร้านเด้อจะพังใอยเด้อ ตะกี้หาก้อนข่อยชิมาเจอกับเล่าฮะเหล้าฮามาจะสือผาบัตชิมาเห็ดตูปเล้านี่แหละมาจะบานพัวใม่ม่แบบพัวปะพัวตีแล้วเขาไล่เรามาพี่แล้วเาเจอกับข่อยอยู่กลางทางเราข่อยถามว่าสีไปไซแล้วเราตอบว่าเปาะตเต้จ้วนแล้วว่าเราชิมาบานนี่แค่หละเราข่อยถามว่าไปว่อไปน้องข่อยบอกข่อยชิไปซงบานนี้ข่อยขึ้นรถขึ้นรถมาแล้วข่อยก็เลยว่าอยากเจอเฮือนเล่าพอนำมานำมามาเจอเฮือนเล่าแล้วก็อีตนเล่าพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญพันซวยพี่น้องเลยซวยเรื่องดินแน่พี่นง เรื่องดินเพิ่นแล้วก็ช่วยช่วยเรื่องอันเรื่องไม้แน่แล้วก็หายบิลี่เอาเข่าเอายังไม้เล่าแต่พุ่นแล้วเป็นอกเลยแล้วก็บางคนก็หายเอาเสื้อผ้าเอายังไม้หายเนาะบิลี่ก็เอามาหายเล่าแล้วกับบิลี่ก็ห่างหายไปดนเติบสูงบางลังบางบิลี่ก็ห่างหายไปดนเติบแล้วก็ห่างก็สิกลับมาบางเล่าหน่อยแต่ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยเล่าในเรื่องคาช่างเป็นอนกบิลี่ก็ซาพูดลองเลยย่อมือเนาะ่อยเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ ชื่อใดคายม,ามาย้านโฉมม่านลำรวยเป็นน้อ,อ,นองเนาะเออเป็นน้องใคบิลลี่กะดีใจให้ได้พี่น้องไครทีได้ว่าเออเวลาเราได้เฮนนื่อเนาะบิลลี่กะอันนี้เป็นเขตที่หลายๆคนเข้าวติดตามถามเบิ้งต้นพี่น้องใครบิลลี่ก็ต้องแจ้งว่าบางคนก็นถามอยู่ว่าเป็นยังว่าคือโบเฮ็ดให้เล่าให้มันเลี่ยวลดเลยคือต้องปล่อยต้องป้าไปเอีงมันโดนหนงชีน่าพี่น,น้องเนาะคือทางบิลลี่เองบิลลี่กะโมแมนว่ามีเงินมีคำเนาะก็ต้องมาถ่ายคลิปแล้วกั มีผู้ใจบุญผู้ช่วยให้บิลีเป็นสะพานบุญเอ้ยว,ว่าลูกเอ้ยเจ้าไปแอนเดอร์คาช้างเนี่เด้อเด้อไปเฮชิตเป็นานรกน,นี้แหละบิลีจังได้มาได้เป็นของเลยอ่าขั้นมาละลาบิลีก็มาได้แต่กับมาจอบเล่าแหละแต่ว่าขั้นคือเนี่นี่มาเนาะบิลีกับมาหาในบ้านแล้วก็นว่ากันในบ้านแล้วแล้วก็ขอเบออร์อยังในบ้านแล้วก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ให้เพิ่นไปหาช้างมาเฮ็ดแล้วก็ตกลงละคงละฆ่ากันเป็นของเลยเนาะแล้วก็ให,ให้ให้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดที่ว่าตามความเหมาะสมของเฮือนเลยไปล้านเป็นของเลย เจ้าสิริขืนยูเฮือนใบใบนี่เลเด้อเออตุ้ยเจ้าไปขี่เจ้าไปขี่อยู่ใช่ปอกกระแหละบอเล่ตีปอกกระไรนี่บ่ชี้ในตะตูนจะบูเม้นบอลลมพัดมาทางนี้เกียนพัดเอ้ยเม้นบอกเม้นกระพี่น้องยวก็ไกลพายน่อไกลพายน่อไก่เจ้าบ่เอออันกรวยอันไหนอืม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 ไก่เจ้าเนาะอื อบตัวเดียวนะไก่เจ้านะตัวเดียวนะบ้องใช่หลรเป็นอะไระไก่เนี่ยพี่น้องเลยไก่ตัวเดียวอออันนี้ครัเขาเอาเขาไว้หน้าอย่ละอย่ามันเสียโอ้ยอันนี้บ่งบังไม่นี่กับพี่น้องเลยบังด้ อืมเ uhm, ี <c oughs> <c oughs> <c ้ยงกันนี้ฮะเข่าข้าวเอนตจาเนี่ยเอ้ยโดยอืมนจ่าโดยเมืองเราหนึ่งข่าค่ะเอ้าเก็นเข่าอ่ะจะคือบัวหนึ่งนโมนาหัวมอหนึ่งตอนนั้นคือบนหนึ่งใช่บอสจะคือบนึ่งใช่ิปดีๆไว่านจะคือต้มเนี่ยนี่ต้มแบบนี้เจ้านะคือต้มแบบนี้เจ้าคือบนหนึ่งใช้หัวดีๆ คิดฮอดอันเบนนี่กันนี่ไม่จะเนี่ยจะเปิดกันช่วงไรอีกยังน้อยก่กับแบบนี้อ,อ,อ้อทา่าเออหมอมันสอดนี่จะได้หมอม่น,นี่ออนเออเอออย่าอ่อนะก็นีบ่บังป้อ,ปองบันลงเมือ่อไรจะลืมเตือนไอ้เยเด้อซื้อหมอนึงให้เราเนะี่ยไอ้ลืมเลยคอยลืมตลอดพี่น้องเลยจะเห็ดไพ่ใหม่หมอนึงบอกไปร้านฮะจะเห็ดไพ่ใหม่หมอนึงบอกเห็ดหมอนึงจะเห็ดไพ่ใหม่หมอนึงบอก ไผ่มอหนึ่งเออบ่มีบ่ม <laughs> ีเดี๋ยวขอชิซื้อมอหนึ่งมาให้เด้อเออเออไอ้เอท่อไแกมีซื้อจนทำไมายยแกล่ะพี่น้องเลยจเจ้ามากาดยังไงเจ้านอนนี่บอกเจ้าขึ้นนอนนี่เออเจ้าขึ้นนอนนี้ <laughs> ว่าวอันใดกันเ <laughs> จ้าขึ้นนอนแบบใดเอาขึ้นมรงนู้ขึ้นมรงน,นู้ขึ้นนอนแบบใดขึ้ <laughs> นนอนแบบนี้เดี๋ยวเอเค๋อำมุนตะเลาเจ้าขึ้นนอนแบบนี้แล้วก็นอนเลย นักทักเสด็จนี่ออืเกินน้อยเออจ้าเอยกูข้าไม่กู้วิลลี่กินข้าวได้แล้วเอ้อใช่พอแล้วโถอยท้อยแต่เบอร์คือจ่าแล้วคือจ่าแล้วเด็กมีเรากับเขาอยู่ทึงเป็นองไข่จะวัดแรกไปร้านไข่ตัวซื้อมาจีก่อนไข่ยังบอกใครเนี่ยเจอไข่ไข่ไก่นั่น ไกเออยังบ่นกย่างมีถึงพี่น้องเลยอุ่ยเนี่ยอ้าวไอ้จ่ากุ้งคอพี่เอ๋ดอยดอยพี่เอ๋บ่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเกินข้าวละฮะบิลี่เอ้ยเออจินห่ทำมันเป็นยังไงล่ะอ่าเนาะการติดตามทาเบิ้งน้ำกันพี่น้องเนาะบิลี่กับสาธุพี่น้องเลยย่อมือระเบีซีวัสดุขู่สุขคนเดินพี่น้องเด้ออ่าสำหรับอ่าทุกทุกคนบิลี่กับตองขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าซอยเป็นกำลังแรงเสียแรงใจให้ ทางเอยืยอใบลานพี่น้องเอยพันไ์ใเฮือนเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญพันช่วยเข้ามาพี่นออ้องเลยอ่าช่วยเรื่องค่าสร้างค่ายังไงินวบลีก็ดีใจพี่นออ้องเลยอ่ากับเพื่อนก็ลิลีกเพราท่านได้ทำเสือเชียงเร่งน้ำเป็นทรรพี่นออ้องเนาะดีใจแหละก็เฝ้าเข้นมาพี่พี่นออ้องเลยอ่าเดี๋ยวลิลีสิถามน้ำหลังพี่นอ้นองเนาะเสือเชียงเร่งน้ำเป็นพี่น้องเอลยแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญหล,ลายๆคนได้บมเมนแต่ผู้นึงผู้เดียวได้บมเมนคนเดียวได้ที่ว่าซอยเฮือนเอื้อใบลานนี่ดินนี่หันอ่าผู้ใหญ่ช่วย อีกเจ้านึงและะ้วก็คือส่วนนั้นนะซื้อเข่าซื้อยังมาให้ตั้งหากกอีกส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องโบแมนว่าเออมีเจ้าเดียวแล้วพี่น้องมาเฮ็ดทั้งนันหลบโบแมนได้ในแหละบิลีทั้งบอกพี่น้องว่าค่อยถาม<จ>แต่ละหน่อยจ้าดงท้อยจู่ตัเนี่ยมานช่างเอยมาเฉียนปายอย่างนอวันนี้นอ,เ,อเจอดงทอยจู่ตัวอีละเฮ้ยอันแตรื้ออันนึกระไงกันคืออันนี้ใครแน่เรายังเบาแบบเบาแบบเข้าใจแน่นะมาช่วงทธมิตรน้ำโบยาคูเรื่องปันใด เบาว่าคนละคลองเลยคือเขาเบาคลองหนึ่งเราเบาคลองหนึ่งพี่น้องไงเดี๋ยวไปรันเนาะอืมอือือ่ะพี่น้องเอไยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บิลลี่กับซีเดคอโตขับก่อนเด้อยวไปรันเด้อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดที่เงินให้เจ้าเลยแหละเด้ออืมพี่น้องเอไยเดี๋ยวบิลลี่กับเดี๋ยวจะไปเอาเขาจะหน่อยจะไปเอาเขามาให้เราเอาเขาน้อเจ้ากินโดยเนาะอ่เดี๋ยวผนรถจอดอยู่บนจอดอยู่เงินพอบานผนพี่น้องเอไยเอ้าพี่น้องเนาะเป็นยังไงกับทาเบิ่งทาส้มน้ำกันเนาะเบล ติดตามถาบังคลิปไม้น้ำกันเนาะสำหรับ,บนี่บิลลี่ขอลาตัวไปก่อนเนออไปลันเนาะเออเออนกบขอบใจพันก้อนขอบ,ขอบใจเด้อ้าวายบายเนี่ยบายบายบ๊ายบาย,บาย,บาย